titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ซีรีส์ทีวีเรื่อง แสงส่องรักข้างกาย ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านจะออกอากาศบนแพลตฟอร์มวิดีโอโมโนแม็กของประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม การออกอากาศครั้งแรก ได้ทำลายสถิติเรตติ้งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา เสี่ยวจ้านได้รับความนิยมจากผู้ชมจำนวนมาก และเสี่ยวจ้านยังได้ปรากฏตัวบนปกคู่ของ ELLE World Fashion Garden ฉบับเดือนกันยายน ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ทั้งชุดนี้ ได้รับความนิยมจากบูเชรองและกุชชี โดยได้นำเสนอสไตล์อุตสาหกรรมที่หล่อเหลาและแข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังเป็นการเริ่มต้นสงครามโกลเด้นไนน์อย่างเป็นทางการในปีนี้อีกด้วยค่ะ เสี่ยวจ้านเริ่มต้นปีด้วยการปรากฏตัวครั้งแรกใน ELLE และการปรากฏตัวครั้งที่สองของเขาในครั้งนี้ พาเขาไปที่โกลเด้นไนน์โดยตรง ในครั้งนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่างบูเชรองกับเพื่อนเที่ยวสุดหรูของกุชชี่ ซึ่งช่วยให้เสี่ยวจ้านปรากฏตัวครั้งแรกในไฟโกลเด้นไนน์เช่นเดียวกัน เขาเป็นดาราชายเพียงคนเดียว และเป็นคนแรกที่คว้ารางวัลไฟโกลเด้นไนน์ในปี 2024 สู่ห้าอันดับภาพยนตร์และละครทองคำที่เกิดในยุคปี 90 การแสดงจริงของภาพยนตร์ และความนิยมของภาพยนตร์ทั่วโลก หกเหลี่ยมที่แท้จริง ไม่เพียงแต่เป็น Big Five เท่านั้น แต่ยังรวมถึง ELLE และจินจิ๋วอีกด้วย โดยจะวางจำหน่ายในเวลา 10 นาฬิกา 10 นาทีเวลาจีน ในวันที่ 10 สิงหาคม และจะจำกัดเวลาไว้เพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนแฟชั่นโลก ELLE ฉบับเดือนกันยายน เซียวจ้านได้สวมแจ็คเก็ตยีนวินเทจ แหวนควอตซ์คลาสสิก สร้อยข้อมือซีรีส์ควอตซ์คลาสสิก เครื่องประดับทั้งคู่เป็นของบูเชรอง ชุดที่ 2 เป็นเสื้อแขนกุดสีดำ และกางเกงขาสั้นสีดำ ทั้งหมดเป็นซีรีส์เครื่องแต่งกาย ผู้ชายฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2025 ของกุชชี่ ม่านสีดำสองผืน ทอดยาวไปถึงด้านบนสุดของสตูดิโอ และแยกพื้นที่ถ่ายภาพออกจากสภาพแวดล้อมโดยรอบอย่างเรียบร้อย คุณจะต้องผ่านเขาวงกตม่านเหล่านี้ เพื่อเข้าสู่พื้นที่หลักเล็กๆ สีขาวบริสุทธิ์ เครื่องปรับอากาศที่เพียงพอ และเสียงชัตเตอร์ของกล้องที่มีความถี่สูงและต่อเนื่อง เซียวจ้านสวมเสื้อผ้าสีดำและไม่ค่อยเคลื่อนไหวใดๆ โดยไม่จำเป็น สักพัก ไฟก็ดับ และการถ่ายภาพก็ถูกระงับ เขาจึงยืนอยู่ในความมืด ด้วยเท้าข้างหนึ่งบนกล่องไม้ และเมื่อทีมงานและช่างภาพกำลังคุยกัน เรื่องภาพถ่ายและปรับสไตล์ เขาก็ยืนอยู่คนเดียวหน้าจอแสดงผล และแสงหน้าจอที่สลัวๆก็ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาบ่อยครั้ง เขาแกว่งไปแกว่งมาเล็กน้อย ตามเสียงเพลงประกอบ ขาของเขาบอบบาง แต่ก็มีกล้ามเนื้อ หลังจากเข้าสู่วงการบันเทิง สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ไฟสปอตไลท์ จอมอนิเตอร์และอุปกรณ์ประกอบฉาก เนื่องจากอาชีพและความนิยมของเขาทำให้เซียวจ้านนับไม่ถ้วน ได้ผุดขึ้นมาเช่น รูปภาพขนาดยักษ์บนด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าระดับไฮเอนด์ การถ่ายภาพของแฟนๆจำนวนมาก อย่างน่าประหลาดใจ หรือการปรากฏตัวของตัวละครในภาพยนตร์ และซีรีส์ทางทีวีที่มีต่อเนื่อง เซตที่ 3 ของเซียวจ้าน เป็นเสื้อกั๊กพิมพ์ลายเบลแมนสีขาว แหวนเพชรซีรีส์ Quadruple White แหวนเพชรซีรีส์ Quadruple Black ทั้งคู่เป็นเครื่องประดับของบูเชรอง ในตอนนั้น ในห้องแต่งตัวหลังการถ่ายทำ เซียวจ้านกำลังถือกล่องสลัดธัญพืช เลียนแบบฉากการประชุมของผู้อำนวยการเจิ้งเสี่ยวหลงอย่างชัดเจน เขารู้สึกเขินอายนิดหน่อย เขาก็เลยถามผู้กำกับว่า เขาอยากให้ผมผอมลง หรือแข็งแรงกว่านี้ไหม เขาบอกว่า ผมผอมแล้ว สวยและคมแค่ไหน หลังจากนั้นไม่นาน ผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง ก็ได้เห็นเขาอีกครั้ง ในขณะที่ถ่ายรูปแต่งหน้าครั้งสุดท้าย เขาบอกว่า โอ้ ทำได้จริงๆ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงตอนนี้ เขาลดไป10 กว่ากิโลแล้ว เซียวจ้านผู้เป็นแหล่งกำเนิดของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้น เหมาะสมและผ่อนคลาย ความเย้ายวนใจที่โลกภายนอกเห็นนั้น มีคุณค่าเพิ่มให้กับเขา บางครั้ง เขาก็ลืมเรื่องนั้นไปและพูดว่า ไม่มีใครสนใจคุณจริงๆ เมื่อพูดคุยเกี่ยวกับงานของเขา ล่าสุด ผลงานที่เสร็จสิ้นแล้วก็คือ ละครเรื่องตำนานจ้างไห่ในเมืองเหิงเตียน ถูกถ่ายทำเป็นเวลา 5 เดือน และภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้ ซึ่งถ่ายทำนาน 5 เดือนเช่นเดียวกันก็คือ ภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ซึ่งกำกับโดยผู้กำกับฉีเคอ การถ่ายทำเป็นเวลานาน มักจะเกิดขึ้นกับภาพยนตร์ขนาดใหญ่ และละครโทรทัศน์ที่ออกฉายยาวๆ เมื่อคุณเข้าร่วมทีม จะใช้เวลา 4 หรือ 5 เดือน ในปี 2022 ผลงานการถ่ายทำของเขา จะเป็นเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น และแสงส่องรักข้างกายเป็นหลัก ในปี 2021 จะเป็นการถ่ายทำเรื่องลำน้ำกระดูกหยก ในปี 2020 จะเป็นการถ่ายทำเรื่องเอ็ดฟอร์ด และในปี 2019 จะเป็นการถ่ายทำเรื่อง The Wolf หมาป่าจอมราชัน ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ละครยังคงดำเนินต่อไป ดังนั้น บางครั้งจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินใจว่า ช่วงเวลาระหว่างฉากจะยาวขึ้นหรือสั้นลง ในช่วงครึ่งหลังของปี 2019 ระหว่างการถ่ายทำคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก เซียวจ้านกำลังถ่ายทำในตอนกลางวัน และบันทึกรายการวาไรตี้เพลงของเรา ในตอนกลางคืน ต่างฝ่ายต่างก็พบกับความท้าทาย ครั้งแรกที่เขาเล่นเป็นนักแสดงนำชาย ในละครในเมืองสมัยใหม่ ประสบการณ์ของเขายังน้อยอยู่ และอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก ความยากอย่างหลัง อยู่ที่ความสามัคคี ผมต้องจำและประสานทั้งหมดที่แตกต่างไปจากเพลงนี้ และไม่พึ่งพาไปด้วยกัน ในตอนนั้น ผมคิดว่ามันไม่สำคัญ ผมนอนไปสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วตื่นขึ้นมาเป็นคนดีอีกครั้ง แต่ตอนนี้ใจบอกว่าไม่สำคัญแล้ว ร่างกายก็จะประท้วง ปีนี้ตอนที่เขากำลังถ่ายทำที่เหิงเตี้ยน ต่อมาวันหนึ่ง เขาก็พบว่าต่อมทอนซิลของเขาอักเสบ และรู้สึกเจ็บที่จะกลืน แต่เขายังคงไปทำงานตามปกติ จนผู้กำกับเข้ามาถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับตาของคุณ ทันใดนั้น เขาจึงเห็นตาของตัวเองในกระจก บวมจนถึงบ่าย มันเหมือนกบเลย เขาต้องไปโรงพยาบาล เป็นอาการที่พบบ่อยมาก และสามารถหยุดมันได้โดยการกินยา สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือ สิ่งที่แพทย์แนะนำมากที่สุดเช่น คุณต้องพักผ่อน ที่สำคัญก็คือ การรับรู้จะจืดจาง ผมกลัวสิ่งนี้จริงๆ กลัวจะกลายเป็นกลไกและเป็นสูตรสำเร็จ เมื่อพูดแบบนี้จะเน้นไปที่คำว่าจริงๆ เขาพูดคุยกับรุ่นพี่ว่า พวกเขาจะยังบอกอีกว่า คุณต้องใช้ชีวิตและสัมผัสกับชีวิต ที่จริงแล้ว ชีวิตที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดนั้น ค่อนข้างตรงกันข้ามกับชีวิตของคนธรรมดา แต่อาชีพของนักแสดงทำให้เขาต้องสัมผัสชีวิตให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อไม่นานมานี้ เขาได้ดูรายการวาไรตี้โชว์เดียว โดยบรรยายถึงสถานการณ์ในที่ทำงาน ของคนหนุ่มสาวร่วมสมัยในปัจจุบัน เซียวจ้านเปิดสตูดิโอ และทำงานในวงการบันเทิง ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง และเข้าใจความหดหู่ที่เกิดจากการไปทำงาน แต่คำศัพท์และเครื่องมือใหม่ๆ ที่ปรากฏในที่ทำงานทำให้ความรู้สึกสะท้อนของเขาอ่อนแอลง เขาพบว่าตัวเองค่อยๆแยกตัวออกในระดับหนึ่ง ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน เซียวจ้านได้พักผ่อนช่วงสั้นๆ และเดินทางกลับไปยังเมืองฉงชิ่ง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา เขาชอบเดิน และคืนหนึ่ง เขาเดินเป็นเวลาหลายชั่วโมง เพื่อเยี่ยมชมถนนสายเก่า เจียฝั่งเปย หรือแม้แต่สถานที่ที่เขาเคยทำงาน ในปี 2014 เซียวจ้านวัย 23 ปี สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัย และทำงานเป็นนักออกแบบในสตูดิโอออกแบบ ทุกเช้าวันธรรมดา เขาจะเปลี่ยนรถไฟจากสาย 2 ไปยังสาย 3 ที่สถานีนุ้ยเจียถัว เขาจะเบียดเสียดฝูงชน และเบียดขึ้นไปบนรางรถไฟ เขาถูกบีบอย่างหนักจนใบหน้าของเขาถูกกดทับกับหน้าต่างกระจกหลายครั้ง เขาเพียงพิงกระจกและมองดูแม่น้ำเจียหลิงด้านล่าง เห็นหินแปลกๆที่ถูกเปิดเผยให้เห็นในฤดูแล้ง และผู้คนมากมาย รวมถึงนักว่ายน้ำในฤดูหนาว นักวิ่ง และชาวประมง และเขารู้สึกค่อนข้างมองโลกในแง่ดี เขายังคงชอบสังเกตผู้คนรอบตัวเขา ทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่สายขนาดนี้ คนที่เดินรีบๆ ก็ต้องเป็นคนเพิ่งเลิกงาน แล้วรีบกลับบ้าน พฤติกรรมก็เหมือนกับตอนที่ผมพยายามจะขึ้นรถไฟใต้ดิน เป็นรถไฟขบวนสุดท้าย แล้วอยากจะวิ่งหนี ตกใจหมดเลย บางคนรีบไปที่นั่นโดยไม่ได้คิดถึงตัวเอง นอกจากนี้ยังมีผู้คนนั่งดื่มเบียร์อยู่อย่างสบายๆ แล้วกลับบ้าน และเริ่มต้นวันใหม่ ทุกคนมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น และชีวิตของทุกคนก็สร้างสังคมของเราขึ้นมา มันวิเศษมาก ทุกคนคือตัวเอก เราต่างก็ถ่ายชีวประวัติของตัวเองกันทั้งนั้น พรุ่งนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มันเหมือนผ้าขนสัตว์ ขณะนั้นเขาผสมปนเปกันเหมือนคนที่ยุ่งอยู่กับการทำงานในต่างประเทศเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็มีเวลากลับบ้านและพบว่า ผมมาที่นี่และอยู่ที่นั่นมานานแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก จริงๆแล้ว ผมไม่ได้มีความสุขเป็นพิเศษ หรือมีความรู้สึกอื่นใด ผมยังมีชีวิตอยู่แค่นั้น 2 วันครึ่งต่อมา เซียวจ้านเดินทางออกจากฉงชิ่ง และกลับไปยังปักกิ่ง เนื่องจากการทำงาน จากนั้นจึงรีบเดินทางไปยังเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ไปฝรั่งเศส คราวนี้เขาพาพ่อกับแม่ของเขาไปด้วย นี่เป็นทริปครอบครัวที่ห่างหายกันไปนาน ภายใน1สัปดาห์ เราเดินทางจากฝรั่งเศสไปสวิตเซอร์แลนด์ และกลับไปฝรั่งเศส ทุกรายละเอียดของการเดินทางจะขยายใหญ่ขึ้น เมื่อพวกเขามีความสุข พูดคุยกัน หรือเพียงแค่เดินไปได้สักพัก ทุกอย่างจะสดใสมาก ในวันที่พวกเขาแยกทางกัน พวกเขาทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส รถที่จะมารับเขามาถึง และเขาต้องออกไปก่อน ก่อนออกเดินทาง แม่กอดเขาและบอกให้เขาดูแลตัวเอง พ่อของเขากอดเขาอย่างช้าๆ ซึ่งก็มีไม่บ่อยนัก รสชาติของชีวิตอยู่ที่รายละเอียด ผมเคยคิดว่างานคือทุกสิ่งทุกอย่าง และชีวิตไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการมีที่หลับนอน และลุกขึ้นไปทำงาน เลิกงานและพักผ่อน แต่ตอนนี้เมื่อพ่อแม่ของผมอายุมากขึ้น ผมไม่ได้อยู่กับพวกเขามานานแล้ว เมื่อเราได้อยู่ด้วยกัน คุณจะรู้สึกราวกับว่าชีวิตเป็นของกันและกัน แม้แต่ครอบครัวของคุณก็จะยิ่งห่างไกลออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นพิเศษ วิธีหลีกเลี่ยงการระงับและฟื้นคืน ความรู้สึกที่แท้จริงของชีวิตนั้น ไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อคุณมีเวลาออกไปดูให้มากขึ้น สิ่งสำคัญก็คือ รู้สึกถึงชีวิตและโลก แม้แต่เรื่องเลวร้ายและโหดร้ายบางอย่าง ชีวิตก็จะระเบิดออกมาด้วยพลังงานเมื่อคุณต้องการ ผ่านไปได้ครึ่งทางของการสัมภาษณ์ เซียวจ้านก็บอกว่าเขาสับสนกับการสัมภาษณ์ที่ยาวนาน ในด้านหนึ่ง เขากังวลว่าเขาจะไม่โตพอและแสดงความขี้ขลาดในระหว่างการสนทนา ในทางกลับกัน เขาต้องการสำรวจบางอย่าง ความรู้สึกอันละเอียดอ่อนผ่านการสนทนา เพราะคิดว่าเขาใช้คำพูดไม่เก่ง การสังเกต ความรู้สึก ความเข้าใจ และการแสดงออกเป็นหัวใจสำคัญ ว่าทำไมนักแสดงจึงสามารถนำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ได้ บทสนทนาก็เป็นความทรงจำของกล้ามเนื้อเช่นเดียวกัน เซียวจ้านกล่าวว่า แม้ว่าผมจะเป็นเหมือนผมมาก แต่ก็ไม่ใช่ออทิสติก เพราะผมคิดว่านักแสดงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะแสดงออก แสดงความคิดภายในของคุณ และแยกแยะเนื้อหาที่มอบให้กับคุณ และอีกฝ่าย ก่อนที่การถ่ายทำเรื่องแสงส่องรักข้างกายจะเริ่มต้นขึ้น เขาได้พบกับผู้สร้างหลัก และจัดการประชุมบทหลายครั้ง เพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน และตัวละครให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในช่วงแรกของตำนานจ้างไห่ โปรดิวเซอร์ยังกล่าวว่า เขาจะพูดคุยเรื่องบทโดยละเอียด และพูดคุยเกี่ยวกับฉากฉากหนึ่ง ด้วยความเข้าใจของตัวเขาเองอย่างมาก เซียวจ้านไม่ใช่นักแสดงที่มีพื้นฐานทางวิชาชีพ เมื่อเขาเข้าสู่วงการและถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Five Break Chair และ The Wolf หมาป่าจอมราชัน เป็นครั้งแรก เขาเกิดความสงสัยอย่างมาก และถามตัวเองว่าเขาเหมาะสมหรือไม่ การปฏิเสธและโค่นล้มตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจ บางครั้งเขาก็ถูกถามว่า เขาจะทำอะไรตอนนี้ ถ้าเขาไม่ได้เข้าร่วมแสดง เดบิวต์หรือเข้าสู่วงการบันเทิง เมื่ออายุ 23 ปี เขาคิดแต่ไม่ได้หันกลับไปมอง หากคุณแสดงไม่เก่ง ก็ใช้เวลาเพิ่มในการเรียนรู้การแสดง ดูมอนิเตอร์ให้มากขึ้น และขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากรุ่นพี่ ความแรงของแกนระเบิด และด้วยการทำงานหนัก เขาจึงค่อยๆสัมผัสสู่เส้นทางนี้ ต่อมาการถ่ายทำเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้น ได้เริ่มต้นขึ้น เซียวจ้านรับบทเป็นเสี่ยวชุนเซิง ชายหนุ่มจากลานกว้างในกรุงปักกิ่ง เขาแตกต่างจากตัวเขาเองอย่างสิ้นเชิง และแม้แต่สำเนียงของเขา ก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขารู้สึกไม่ปลอดภัย ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำหลายฉาก ผู้กำกับฟู่หนิง ก็วิ่งเข้ามากระซิบกับเขาว่า อย่ากลัว จันจันแค่พูดอย่างกล้าหาญ ถ้าคุณรู้สึกก็พูดออกมาจริงๆ แล้วผู้ชมจะสามารถสัมผัสได้ ถึงอารมณ์ของคุณ และสิ่งที่คุณเป็น คุณอยากจะแสดงออก เขาจึงค่อยๆตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้นว่า เทคนิคอาจไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของเขา เขาพึ่งพาความรู้สึกมากกว่า เมื่อเขารู้สึกได้ด้วยตัวเองเท่านั้น จึงจะมีความมั่นใจในการตีความได้ หากเขาพึ่งพาเทคนิคบางอย่างเพียงอย่างเดียว เขาคิดว่ายังไม่พอ เขาเข้าสู่วงการบันเทิง เป็นเวลา 8 ปีแล้ว นับตั้งแต่เซียวจ้านแสดงครั้งแรก และประวัติย่อของเขาประกอบไปด้วยนักแสดงนำในภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ในทีมต่างๆ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนหน้าใหม่ และหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทีมผู้ผลิตที่มีประสบการณ์มากขึ้น หากมีโอกาสในอนาคต เขาไม่คิดมาก จริงๆแล้ว เขาไม่รู้แผนงานแบ่งตามปี เขาสนใจแค่การจัดเตรียมงานในระยะต่อๆไป แทนที่จะถามถึงสิ่งที่อยู่ไกลเกินไป ในตอนนี้เขายังรู้สึกเหมือนเป็นเด็ก แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้เด็กอีกต่อไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะยังเรียนมัธยมปลาย แต่จริงๆแล้ว เขาโตแล้ว ธรรมชาติของเด็กหมายถึงความอยากรู้อยากเห็น มีความปรารถนาที่จะสำรวจ และมีจินตนาการ เขาใส่ความอยากรู้อยากเห็น และการสำรวจเหล่านี้เข้าไปในตัวละคร ผมหมายถึงสำหรับตัวผมเอง เมื่อผมเจาะลึกถึงภูมิหลัง และอดีตของตัวละคร ผมสำรวจความซับซ้อน และความขัดแย้งของตัวละครในฐานะบุคคล และนำเสนอมัน ด้วยวิธีนี้เท่านั้น ที่บางคนสามารถทำได้ ผู้ชมจะเข้าใจตัวเลือกและแรงจูงใจของเขา และงานก็อาจจะดูดี และเมื่อถึงเวลานั้น คุณก็จะมีผู้ชมที่คุณมีในตอนนี้ใช่ไหม จากบทสัมภาษณ์ แอลถามว่า ระหว่างพักเบรก คุณจะคิดถึงเรื่องในกองถ่ายบ้างไหม เซียวจ้านบอกว่า แน่นอนครับ ผมจำได้ว่า เพียงไม่กี่วันหลังจากถ่ายทำเสร็จ ผมยังคงฝันว่าเรายังถ่ายทำกันอยู่ ผู้กำกับและผมยังคุยกันว่าจะพูดคำนั้น ในกองถ่ายยังไงดี จะจัดการกับฉากนั้นอย่างไร แอลถามว่า คุณคิดถึงบรรยากาศในกองถ่ายจริงๆหรือ เซียวจ้านตอบว่า ผมชอบมันมาก เพราะผมชอบความรู้สึกที่ทุกคนร่วมกัน สร้างสรรค์และทำงานร่วมกัน เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ แอลถามว่า เมื่อคุณเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรก และความนิยมของคุณเติบโตอย่างรวดเร็ว คุณบอกว่า คุณรู้สึกว่ามันไม่จริง และมหัศจรรย์นิดหน่อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างผ่อนคลายแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เซียวจ้านตอบว่า แทนที่จะบอกว่ามันไม่จริง หรือมีมนต์ขลัง หลังจากผ่านไปหลายปี ผมรู้สึกว่าไม่มีเวลาปรับตัวให้เข้ากับจังหวะที่รวดเร็วขนาดนั้น ในเวลานั้น ดังนั้นเมื่อผมตื่นจากการนอน วันนี้ผมอยู่ที่ไหน คุณกำลังทำอะไร ผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการ เช่นเดียวกับครั้งแรกที่ทุกคนเข้ามาในที่ทำงาน ทุกคนจะตื่นเต้นมาก ผมมาที่นี่เพื่อทำงาน โปรดดูแลผมให้ดี ผมอยู่ที่นี่ ทุกคนหลีกทางให้ ผมทำได้ผมทำได้ แล้วเขาก็หัวเราะออกมา แต่หลังจากเจออะไรมามากมาย จะรู้สึกว่าต้องพิจารณาทุกอย่างในระยะยาว แอลถามว่าในการสัมภาษณ์หลายๆ ครั้ง คุณบอกว่าคุณชอบเล่นบทบาทที่สามารถถ่ายทอดพลังงานได้ ทำไมคุณถึงมีความชอบเช่นนี้ เซียวจ้านตอบว่า เพราะผมคิดว่านี่คือชีวิตของตัวละคร พลังงานที่ผมพูดถึง ไม่ใช่แค่พลังงานเชิงบวกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ผมกำลังพูดถึงสารอาหารที่ละเอียดอ่อน และให้ความชุ่มชื้น ผมเชื่อว่าตัวละครทุกตัวมีเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์อยู่ภายใน นี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก ตราบใดที่คุณเจาะลึก คุณก็สามารถดึงดูดผู้คนได้ ผมไม่ชอบเรียกคนร้ายว่าคนร้ายเลย เพราะดูเหมือนเป็นตัวละครที่ไม่ดีตั้งแต่แรก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย แอลถามว่า ดูเหมือนว่าการส่งพลังงานเป็นเพียงคำทั่วไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความเข้าใจผู้คนที่แตกต่างกันผ่านการแสดงหรือไม่ เซียวจ้านตอบว่า ใช่ครับ ถ้าคุณแยกย่อยตามตัวละครแต่ละตัว สิ่งที่พวกเขาสื่อออกมาก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าจะพูดถึงคนดีและคนเลว ก็ไม่น่าสนใจครับ แอลถามว่า คุณคิดว่าการแสดงเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารหรือไม่ เซียวจ้านตอบว่า ใช่ครับ คุณสามารถพูดแบบนั้นได้ ผมคิดว่ามันดีที่จะพูดแบบนั้น การแสดงเป็นสะพานเชื่อมในการสื่อสารกับผู้ชม เช่นเดียวกับเวลาที่ละครออกอากาศ ผมจะอ่านความคิดเห็น และความประทับใจของผู้ชม หลังจากดูมัน และผมก็รู้สึกว่า พวกเขามีความรู้สึกมากมายเกี่ยวกับงานนี้ เมื่อผมเห็นความคิดเห็น ที่ตรงกับความคิดของผม ในระหว่างการถ่ายทำ ผมรู้สึกทึ่งราวกับว่า มีสะพานเชื่อมโยงกันจริงๆ ในชีวิตของเราไม่เคยรู้จักกันและไม่เคยติดต่อกันเลย แต่จู่ๆเขาก็เข้าใจกัน ความคิดของผมในตอนนั้นก็คือ โอ้ การแสดงเป็นสิ่งสวยงามและมหัศจรรย์ แอลถามว่า คุณดูภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์ ละครโทรทัศน์ และงานวรรณกรรมบ้างไหม เซียวจ้านบอกว่า ใช่ครับ ผมเคยชอบดู The Three Body Problem จริงๆ แล้ว ผมไม่ได้ดูภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์บางเรื่องเช่น ละครอเมริกันเรื่อง Star และเมื่อเร็วๆนี้ ผมกำลังดู Copy of Life ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีที่สิ้นสุด การไหลและเวลา และพื้นที่คู่ขนาน เพราะผมคิดว่า บางทีอาจมีเวลาและพื้นที่คู่ขนานกันจริงๆ ทุกตัวเลือกที่คุณเลือก จะสร้างเวลาและพื้นที่คู่ขนานที่แตกต่างกัน แอลถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณจะลองจินตนาการถึงเสี่ยวจ้าน ในเวลาและพื้นที่คู่ขนานกันได้ไหม เสี่ยวจ้านตอบว่า ผมสงสัยจริงๆว่า เขายังเป็นนักแสดงอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะ แต่ตอนนี้เขายังถ่ายทำอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่ไหม หรือเขาเป็นนักออกแบบด้วย คุณทำงานพาร์ทไทม์หรือเป็นเจ้านายของคุณเอง จากนั้นเขาก็หัวเราะ จริงๆแล้วผมจะทำ แอลถามว่าส่วนอนาคตคุณคิดว่าจะเป็นอย่างไร เซียวจ้านตอบว่า ว้าว ผมรู้สึกว่าโลกอาจกลับคืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิม ในเวลานั้นบางทีโลกอาจจะกลายเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น และผู้คนจะกลับไปสู่การสื่อสารที่สำคัญมาก แอลถามว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น เซียวจ้านตอบว่า อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยในตอนนี้ ผมก็เบื่อหน่ายกับอินเทอร์เน็ตที่แพร่หลายแบบนี้ เมื่อเรายังเป็นเด็กก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือ ทุกคนก็แค่คุยกันในขณะกินข้าว เพื่อนของผมก็ลงมาเล่นที่ชั้นล่าง เพื่อที่จะเล่นซ่อนหาและเล่นเกมต่างๆ ในทางกลับกัน ผมรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันมีค่ามาก แอลถามว่า ตอนนั้นอาชีพนักแสดงจะยังมีอีกไหม เซียวจ้านตอบว่า ผมคิดว่าจะมี ผมเชื่อว่าตราบใดที่ชีวิตดำเนินต่อไป ดราม่าก็จะดำเนินต่อไป เพราะทุกคนต้องการผลลัพธ์ เสียงสะท้อนทางอารมณ์ และการยังชีพ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียง ดังนั้นผมจึงรู้สึกว่าถึงแม้ว่าโลกจะถูกทำลาย ตราบใดที่ยังมีผู้คน ดราม่าก็ยังคงอยู่แน่นอนครับ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ